สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับห้องเรียนของครูกิฟต์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระต่างๆกันนะคะ มาดูคำแรกเลยค่ะ ทุเรียน สะกดว่าทออุทุ รอเอียนอเรียน อ่านว่าทุเรียน น้อยหน่า นออยน้อยไม่โทน้อย หอนออาหนาไม่เอกหนา อ่านว่าน้อยหน่า คำต่อไปนะคะ มะเฟือง มออะมะ ฟอเอืองอเฟือง มะเฟือง มังคุด มออะงอมัง คออุดอคุด มังคุด เรามาฝึกอ่านคำต่อไปนะคะ ช่อฟ้า ปิงปอง ดอกมะเขือ ส้มเช้ง ข้าวต้มมัด นะคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวสีเขียวที่คุณครูใส่ไว้ให้ คำเหล่านี้เป็นสระนะคะ เรามาฝึกอ่านคำในบทเรียนกันนะคะ ชนบท เหรียญทอง ถังขยะ โหยหิว ก้าวหน้า เยือกเย็น ร่องรอย เปิดเผย สำรวจ ถี่ถ้วน ปลาบปลื้ม อุดหนุน ทุ่มเท นอบน้อม ชดเชย เสรีภาพ จ้าระหวั่น แผ่นดินไหว บ่มนิสัย พิธีกร เป็นไงคะ คำเหล่านี้เป็นคำภายในบทเรียนของเรานะคะ โดยที่คุณครูใส่เป็นสีสระไว้ให้สีเขียวนะคะ คำเหล่านี้คือสระ มีทั้งสระเดี่ยว สระผสม แล้วก็สระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย นักเรียนลองสังเกตคำดูนะคะ เมื่อฝึกอ่านเรียบร้อยแล้ว เรามาดูความหมายของคำต่อไปนี้กันนะคะ จ้าระหวั่นหมายถึงชุลมุนวุ่นวาย ชนบทหมายถึงบ้านนอกหรือเขตแดนที่พ้นจากเมืองหลวงออกไป ถี่ถ้วน หมายถึงละเอียดละออรอบคอบ นอบน้อมเป็นการแสดงอาการความเคารพอย่างสูงนะคะ บ่มนิสัย อบรมให้มีพฤติกรรมในทางที่ดี ปลาบปลื้ม มีความรู้สึกยินดีนะคะ พิธีกรเป็นผู้ดำเนินการในพิธีการต่างๆ หรือเป็นผู้ดำเนินรายการ เยือกเย็น มีจิตใจหนักแน่น ไม่ฉุนเฉียว โกรธง่าย ร่องรอย เป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นแนวบอกให้เรารู้นะคะ และคำสุดท้ายนะคะ สำรวจ เป็นการตรวจสอบหรือตรวจหาสิ่งต่างๆนะคะ เมื่อเรารู้ความหมายของคำแต่ละคำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรานำคำเหล่านี้มาฝึกแต่งประโยคนะคะ สังเกตสังเกตนะคะ คุณครูให้ภาพมา ภาพนี้คือคำว่าชนบทนะคะ เราก็นำคำว่าชนบทเนี่ยมาแต่งประโยคกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ชนบทมีอากาศบริสุทธิ์กว่าในเมืองนะคะ นี่คือนำคำมาแต่งประโยคจากรูปภาพอ่าเรามาดูรูปต่อไปอ่ารูปนักเรียน คุณครูกำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าบ่มนิสัย เราก็มาแต่งประโยคกันได้ว่า ครูอบรมบ่มนิสัยศิษย์ด้วยความรักอ่านะคะ นักเรียนแต่งกันได้ไหม นักเรียนลองนำคำเหล่านี้ ที่เราอ่านมาแล้วภายในคลิปนำมาแต่งประโยคนะคะห้าประโยคอ่าเลือกมาห้าคำแล้วนะนักเรียนก็นำมาแต่งประโยคให้ตรงกับความหมายนะคะ ลักษณะของการแต่งประโยคนักเรียนต้องแต่งให้ตรงกับความหมายเนาะโอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในการฝึกอ่านคำนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำงานได้เนาะแต่งประโยคห้าข้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย